ฟังมาว่าหลวงปู่เนี่ยท่านสามารถสื่อสารกับพญานาคได้
แกลงไปเหยีย
อืม
บ3 ทีเขาอยู่ผมบอกว่าหลวงปู่เก่งจังบอกเก่งเทวดาช่วยว่างี้
ครับ
ที่เพ่งไป จิตเห็นในบาดาลเห็นเป็นสีเขียวปู่ว่าให้ข้ามทุกข์ข้ามสุขให้วางความตายและไม่เสียดายความมี
ครับ
นี่คือคำสอนนี่ที่มาของพระคู่ชีวิตกับบุญที่ทำบารมีที่ท่านสร้าง
อืม ครับ
นี่สำคัญผมถือว่าพูดได้เต็มปากเลยพระคู่ชีวิต
ปาฏิหาริย์แรงครูวันนี้พบกับผมขุนซันนาคา วันนี้ เราอยู่กันที่วัดเขาตะเงาะอุดมพรที่นี่นะครับเป็นวัดของหลวงปู่จื่อ พันธมุตโต ที่ชาวบ้านได้ขนานนามท่านว่าเทพเจ้าแห่งสายน้ำ นะวันนี้ถือเป็นโอกาส ดีและเราได้มาร่วมบุญใหญ่กันในพิธีฉลองอายุวัฒนมงคลครบ 82 ปีหลวงปู่จื่อ พันธมุตโต และในวันนี้ครับผมได้อยู่กับแขกรับเชิญนะครับคนสำคัญของเรานะที่ถือว่าเป็นเซียนพระเบอร์ต้นๆแห่งประเทศไทยอาจารย์ป๋องสุพรรณ นะครับวันนี้ก็ต้องนะครับนะกราบเรียนเชิญนะครับนะอาจารย์ป๋องสุพรรณนะครับก็เดี๋ยวจะให้อาจารย์ป๋องช่วยถ่ายทอดเรื่องราวนะเป็นเรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงปู่จื่อ พันธมุตโตที่ชาวบ้านได้ขนานนามกันว่าเป็นเทพเจ้าแห่งสายน้ำให้กับนะศิษยานุศิษย์นะครับที่ศรัทธาได้รับฟังกันครับ
ครับ ถือว่าหลวงปู่เนี่ยเป็นพระที่ผู้เสียสละ ถ้าจะเปรียบท่านเนี่ยเขาเหมือนเพชรเม็ดงามของพุทธศาสนาเลย ท่านเสียสละสร้างนะฮะสร้างวัดนะครับ ปาฏิหาริย์ของท่าน บาทใบเดียวสร้างฝายน้ำ30 แห่ง ปาฏิหาริย์ไหม
ครับปาฏิหาริย์
เนี่ยคือปาฏิหาริย์ที่เห็นได้จริง
ครับ
ไม่ต้องไปพูดว่าเหนียวหรือว่า อยู่ยงคงกระพันอะไรความเมตตาของท่านสูง เราเนี่ยมาปี 48 นะฮะ ปี 48 เดินทางมาเนี่ยแต่ก่อนนี้ชอบเดินทางไปตามวัดจะไปไหว้ไปหาหลวงพ่อองค์ไหนที่ว่าเก่งมั่งอะไรเงี้ยมีวิชาเหนียวเหนียวผมไปมาหมด
ครับ
ผมมากราบหลวงปู่เอ๊ะพระองค์นี้ ทำไมดูเยือกเย็นและสงบและแสดงธรรมอย่างเดียว
อืม
แล้วไม่จับเงินเราถวายเงินวันนั้นไม่หยิบ ถวายเงินไม่หยิบเราก็เอ๊ะ แล้วท่านสัมปทานนอนเสื่อพื้นหมอนใบทุกวันนี้ก็ยังนอนเสื่อพื้นหมอนใบเพราะว่า พอเรากราบท่านเราก็อ่ะวันหลังเราก็ เรารู้ละเราจะต้องมาไหว้ มากราบขอพรก็ฟังธรรมจากท่านไป ก็เอาไปดำเนินชีวิต บางสิ่งบางอย่างอ่ะที่เราไม่รู้เราก็ได้รู้ ได้รู้แล้วก็ได้เห็นจริงๆรู้เห็นเพราะว่าหลวงปู่เนี่ยเดินธุดงค์มาหลาย โอ้โหไม่รู้กี่ที่กี่แห่งท่านไปมาท่านเล่าให้ฟัง เราก็ได้ฟังเรื่องราวต่างๆความปาฏิหาริย์ต่างๆที่ชี้ให้เห็น ท่านก็บอกว่านี่ล่ะเราไม่ต้องบวชหรอกบวชที่ใจก็ได้ก็ว่า
ครับ
ปฏิบัติได้ ทำดีมันก็ได้ดีคือเก่าเฮ็ดดีมันก็ต้องดีเฮ็ดดีใครว่าบ่ดีมันก็ดีคือเก่า
อืม
เราก็เลยทำแต่กุศล แล้วเราให้เดินสายกลางแกก็สอนนะว่า ทุกข์50ทุกข์ก็สุขก็50เหมือนกันเท่ากัน
ครับ
อยู่กับทุกข์ถ้ามันทุกข์ก็คืนทุกข์ให้กับสุขมันไป
อืม
อยู่กับสุขถ้าเราไม่สุขก็คืนสุขให้กับทุกข์มันไปให้สุขมันไป
อืม
เดินสายกลางนี่คือคำสอนจนทุกวันเนี่ย
ครับ
สมัยก่อนมีคนเห็นผมเนี่ยผมจะแต่งตัวใส่เพชรนินจินดานาฬิกาหรู
ครับ
นะเพชรเม็ดใหญ่ ตอนล่างมาเนี่ยผมไม่ได้ใส่เลยเพราะปู่ว่าให้ข้ามทุกข์ข้ามสุขให้วางความตายและไม่เสียดายความมี นี่คือคำสอนนะจากครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วก็อาจารย์ของท่านเนี่ย
อืม
หลวงปู่ผางนะ
ครับ
วัดดุลนะที่ ท่านเป็นอาจารย์ของหลวงปู่
เป็นครูของหลวงปู่จื่อนะ
เป็นการสอน วิปัสสนากรรมฐานต่างๆจากนั้นมาเราก็มา บางครั้งเราอยู่กรุงเทพเราขับรถมาเรานึกเลย วันนี้จะไปถามหลวงปู่
ครับ
เรื่องนี้ ไม่มีใครรู้
อืม
พอมาถึงปุ๊บ นั่ง ปู่จะเล่าให้ฟัง เล่าตามที่เราอยากถามเรารู้หมดเลย
ครับ
นี่คือจิตท่านบริสุทธิ์ท่าน
อืม
ผมเชื่อว่าท่านมองเห็นว่าเรามีทุกข์ใจอะไร
ครับ
เรามีเรื่องอะไร สามารถอธิบายได้ละเอียด
ครับ
นะแล้วรู้สึกมีความสุข ทุกครั้งที่จะมาถือศีลกับท่านจะอยู่ แบบ3 วัน 5 วันอย่างเที่ยวนี้อายุวัฒนมงคลเนี่ยผมมาตั้งแต่
อื
12นะผมก็จะกลับวันที่16เพราะว่า
ม
เป็นการทำถวาย มุทิตาจิตต่อครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือด้วยความศรัทธา
อืม
ผมถือว่าพระท่านเนี่ยผมพูดได้เต็มปากท่านคือพระอรหันต์ที่สำเร็จ
ครับ
แล้วก็เป็นพระอริยสงฆ์ที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตา ท่านไม่ยินดียินร้ายอะไรนะครับถ้าใครมาสัมผัสแล้วได้ฟังธรรมจากท่านเนี่ย จะทำให้เราอิ่มเอิบบุญจริงๆนะที่ได้ทำทุกอย่างที่ผมทำเนี่ยคุณตันจะเห็นว่าในการทำเนี่ยทุกอย่างที่เราทำเพื่อศาสนาและทำเพื่อถวายปู่ถือว่าเป็นกุศล
ครับ ครับ
นะเรายอมเสียสละทุกอย่างเพราะคำสอนเพราะเราเอาไปไม่ได้ เอาไปบ่ได้นะฮะ เราเนี่ยเคยขอถ้าขอได้ ขอให้อายุยืนขอได้บ่ขอบ่ได้ถึงเวลาก็ต้องไป
ครับ
ไม่ใช่ของเรา เป็นนามสมมุตินี่คือ
ที่ผมเห็นป้าเนี่ยคือต้องบอกว่านะป้าเนี่ย เรียกว่าเป็นสายบุญตัวจริงเลยแล้วก็นะอยู่กับหลวงปู่ใกล้ชิดมากนะครับนะสร้าง มาพัฒนาให้กับวัดเขาตะเงาะเนี่ยเยอะมาก
คือปู่เนี่ยท่านเสียสละวันนั้นน่ะที่ผมมา ปีที่แล้วผมมา ปู่บอกปู่ทำอะไรทำทางเอาทำไมอ่ะทำทางให้เข้าหมู่บ้านเขาเพราะมีทางเอ้าปู่ไปทำตัวเองอายุเนี่ย80ปีนี้82ผมถือว่าเป็นพระคู่ชีวิตของ ประชาชนเลย
อื
พี่น้องชาวชัยภูมิยกย่องท่านเป็นเทพเจ้าแห่งน้ำนี่ที่มาของพระคู่ชีวิตเราจะหาพระที่ไหนที่เราศรัทธากราบไหว้
ม อืม ครับ
เคารพ
ครับ
ที่เป็นคู่บารมีหรือว่าเป็นที่พึ่งทางใจของครอบครัวเราอะ
อื ม ครับ ครับ
แล้วเราเนี่ยอยู่มาเป็น10 ปีนะไม่ใช่มาอยู่วันสองวัน
ครับ
นะเมื่อก่อนไม่เคยคิดที่จะมาสร้างวัตถุมงคลหรืออะไร
อืม ครับ
เนี่ยนะนี่ทำนี่ก็ทำให้ท่านของวัดนะ
ครับ อ๋อ
ทำพระคู่ชีวิตก็จะเป็นตำนาน
ครับ
นะเป็นรุ่นที่อายุครบอายุวัฒนมงคล82 ปี
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นพระที่กราบได้อย่างสนิทใจ
ครับ
นะอย่างคุณท่านได้สัมผัสหรือได้เห็นหลวงปู่เป็นยังไง
อืม
ท่านมีความเมตตาแล้วก็ เยือกเย็นมากนะผมบอกเลยนะ
ใช่ครับ
การสอนหรือว่าการให้เราปฏิบัติถ้าเราทำได้นะ จะดี กับชีวิตเราเนี่ยทุกวันนี้ ป้ายังบอกว่าโอ้ยปู่เป็นผู้มีบุญเนาะลูกก็ยังทำไม่ได้ให้ปู่ไม่ทำขยันค่อยๆทำไป
ครับ
นะบางทีเราภาวนาพุทโธพุทโธเนี่ย มันบางทีกิเลสมันเอาไปกิน
ครับ
เวลาเราพุทโธเราก็ต้อง ให้มั่นให้มันทำทุกวันนี้เราก็ได้ส่วนหนึ่งนะฮะไม่ใช่ว่าได้เยอะอะไรแต่ว่าที่มีความสุขใจก็คือมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็น หลวงปู่จื่อเนี่ยยังที่ยังมีชีวิตอยู่ที่กราบไหว้ได้แล้วก็เป็นที่พึ่งในการ ปฏิบัติธรรมนะฮะแล้วก็สิ่งที่เราทำ เราก็ได้เหมือนเรากินข้าว
ครับ
ถ้าเราทำกับข้าว เราก็ได้กินถูกไหม
ครับ
ถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่มีกับข้าวกินมีแต่ข้าวเราก็ต้องทำข้าวทำกับเพราะฉะนั้นการสร้างกุศลเนี่ย
ครับ
คือเป็นการ แบบผมว่าทุกอย่างหนุนนำเรานะ แล้วมันจะเป็นกุศลที่ติดตัวเราไปนะฮะนี่ก็คือ
ครับ
หลวงปู่จื่อเนี่ยถือว่าเป็นพระอริยสงฆ์องค์หนึ่งที่ บริสุทธิ์แล้วก็ ไม่มีที่ผิดศีลผิดอะไรกับ ในการปฏิบัติในพุทธศาสนา ที่เห็นผมเห็นมาเยอะ
ครับ
อย่าให้เอ่ยเลยแต่องค์เนี้ยนะเป็นพระคู่ชีวิตเป็นพระที่ถือว่าเป็นพระอรหันต์ในดวงใจเราดีกว่า
นี่คือเรียกว่าเป็นที่มานะครับที่ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่าใน วาระนะครับงานบุญฉลองอายุวัฒนมงคลครบ 82 ปีของปีนี้นะครับนะก็ได้ป๋าป๋องสุพรรณนะครับนะถวายงานให้กับหลวงปู่นะครับก็นะฮะได้มีการจัดสร้างนะฮะพระเครื่องวัตถุมงคลขึ้นมา1รุ่นนะฮะนั่นคือพระคู่ชีวิตนี่คือเรียกว่าที่มา
ทำถวายโดยไม่หักค่าใช้จ่ายถวายทั้งหมดนี่แหละเราสิ่งที่เราทำ
ครับ
นะสิ่งที่ยัง คุณซันเห็น กำแพงโบสถ์
ครับ
ป๋าก็ทำโดยที่ มีกำลังศรัทธาทำนะแต่ก่อนพื้นโบสถ์รอบเนี่ย
ครับ
มันเฉอะแฉะแล้วเป็นดินสีแดงคนมากราบไหว้หลวงปู่ใส่บาตรก็เฉอะแฉะหมดเลอะเปื้อนหมดป๋าก็เทไปเทพื้นหมดทั้งหมด1.6 ล้าน กำแพงทำ14 ล้าน แล้วประตูด้านหน้าเนี่ยขออนุญาตปู่เจาะประตูด้านหน้าและเอเป็นเจ้าภาพนะ 800,000 ประตูที่เป็น
ครับ
ทองแดงที่ ฉลุบุเนี่ยดุลเป็นรูป เป็นรูปพัดยศเพราะตอนนั้นท่านได้เลื่อนเป็นพระราชภาวนาวชิระคุณมีที่มาที่ไปหมด
ครับ
แล้วกองบุญที่ทำไว้ ก็วัตถุมงคลเนี่ยที่กองบุญใครที่มาทำบุญตอบแทนด้วยวัตถุมงคลหลวงปู่เนี่ยเงินทุกบาททุกสตางค์ ของหลวงปู่หมดแล้วบัญชีเดียวชื่อหลวงปู่เลย
ครับ
นี่สิ่งที่เราทำแล้วมีความภาคภูมิใจที่เราได้ทำให้ท่าน นะจะเป็นบุญกุศลจะบุญใหญ่บุญเล็กนะทุกคนที่ได้ร่วมบุญเนี่ย ถ้าวัตถุมงคลนะรุ่นคู่ชีวิตหนึ่งองค์ก็ถือได้ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันแล้วก็เงินทุกบาททุกตังค์เราถวายหลวงปู่หมดนะฮะแล้วก็เหมือนกุฏิหลังโน้นป๋าก็สร้าง
ครับ
นะพญานาค
กุฏิหลวงปู่จื่อนะครับ
ตอนนี้พญานาคเกิดชำรุด วันนี้ช่างมาป๋าก็สั่งทำอีกตัวหนึ่งขึ้นมาเป็นคู่อีก1
ครับ
ล้านบาท
อ๋อตอนนี้ก็คือจากเดิมที่ต้องบอกว่า
ตัวเดียว
ปี66ไหมฮะ
ครับ
ปี66เนี่ย นะอาจารย์ป๋องสุพรรณเนี่ยนะครับนะได้ สร้างกุฏิใหม่นะฮะถวายให้กับหลวงปู่จื่อนะครับให้ท่านได้นะฮะ
ครับ
จำนะฮะอยู่ที่กุฏิใหม่นะครับนะก็ได้สร้างนะสร้างกุฏิแล้วก็กำแพงเนี่ยนะฮะจะเป็นล้อมด้วย
พญานาค
องค์พญานาคนั่นคือพญา
อนันตนาคราชหลวงปู่ตั้งเองแล้วถามว่า
นันตนาคราชนะ
หลวงปู่เคยเห็นแล้วหลวงเป็นสีอะไร
ครับ
หลวงปู่บอกที่เพ่งไป จิตเห็นในบาดาลเห็นเป็นสีเขียวเพราะฉะนั้นพญานาคที่ขึ้นโบสถ์สองตนนี้ก็เป็นสีเขียว
ครับ ครับ
แล้วตรงโน้นปู่ตั้งชื่อเลยเอาอนันตนาคราชก็เลยสร้าง9 เสียน เป็นพญานาคองค์ใหญ่คือเหมือนเป็นประธานของนาคดีกว่า
ครับ
ก็สร้างหลอมกุฏิแต่ตอนนี้ดินมันทรุด วันนี้เอาช่างมาก็เลยว่า ตัดทั้งหมดทุบหมดเลย
ครับ
เหลือแต่เศียรแล้วก็เดี๋ยวต่อแล้วสร้างอีกตนหนึ่งขึ้นมา7เศียรต่อหางไปพันกันข้างหลัง
อืม
ก็เพิ่มอีก1 ล้านบาทเนี่ย
โอ้
ก็ยินดีทำให้หลวงปู่เพื่อให้ความสวยงามภูมิทัศน์กับกุฏินะก็ต้องซ่อมแซมมันเกิดชำรุดทรุดโทรมขึ้นมานะฮะเนี่ยตอนนี้เราก็วันนี้เรียกช่างคนนี้ก็ทำองค์พญานาคที่วัดบัลลังก์
ครับ อืม ครับ อืม
แล้วก็ได้เดินทางมาวันนี้ก็ตกลงกันแล้วก็เราก็พยายามจะซ่อมทำให้เรียบร้อย
ครับ อืม
นี่ก็ถือว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยมันเราไม่อยู่มันจะได้เห็นไว้
ครับ อยากถามป้าเพิ่มนิดนึงครับ จริงไหมครับที่ผมฟังมาว่าหลวงปู่เนี่ยท่านสามารถสื่อสารกับพญานาคได้
คือมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ย
อ่า
ท่านทำฝ่ายน้ำเนี่ยเกิดจากพังถล่มแล้วก็คนก็ห้ามอย่าลงไปมันน้ำมันเริ่มพังแล้ว
ครับ อ่า
หลวงปู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองไปดูแกลงไปเหยียบ3
อืม
ทีเขาอยู่ผมบอกว่าหลวงปู่เก่งจังบอกเก่งเทวดาช่วยว่างี้เนี่ยก็คือความถ่อมตัวของท่าน
ครับ อ๋อ อื
ท่านเนี่ยจิตท่านเพ่งท่านบอกพญานาคเนี่ยไปทับรังเพิ่น
ม โอ้
อีกตัวหนึ่งไม่ยอมอีกตัวหนึ่งที่ขึ้นมาช่วยปูเขาบอกเขาเห็นนี่ตัวใหญ่
อืม
เลย
คือเหมือนเขื่อนจะแตกใช่ไหม
นะเขื่อนจะแตกแล้วท่านก็บอกว่าให้ย้ายหลังเด้อเพราะว่าถ้าไม่ย้ายเดี๋ยวจะไปโดนไง
แล้วก็ อ่า ครับ
แต่อีกตนหนึ่งเนี่ยเขาไม่ยอมเขาก็เลยทำให้เพื่อนจะแตกและอีกตนหนึ่งก็มาช่วยปู่
อื ม
ด้วยความเมตตาแล้ว
นี่มีภาพนะมีผมเห็นมีภาพในตำนานที่เขาถ่ายกันไว้ได้นะ
มีครับ แล้วด้ วยบารมีของท่านด้วย
ครับ
ท่านก็ลงไปเหยียบกระทืบพื้นบอกปู่ทำไง
อืม
ปู่เหยียบดูมันครึบเข้ารวมกันเลยอยู่ยันทุกวันนี้
ครับ
นี่คือบารมีนะอย่าไปพูดว่าท่านเก่งท่านมีวิชาอะไรท่านไม่มีท่านมีความเมตตาและบารมีที่ท่านสะสมมาได้ภาคเพียรภาวนาเดินธุดงค์ต่างๆในจนอายุ82
อืม อ่ะ ครับ อืม ครับ
ปีเพราะฉะนั้นผมถือว่าพระคู่ชีวิตเนี่ยที่ไหนก็มีพระ
ครับ ครับ
ที่ไหนก็นับถือได้แต่จะบอกว่าพระคู่ชีวิตจริงๆที่เราได้เรียนรู้นะได้รับนะได้ ถ่ายทอดนะแสดงธรรมให้เราทุกอย่างผมถือว่าชำระล้างจิตใจเรา
อืม
ทำให้เราเนี่ย เป็นผู้อยู่ในศีลในธรรมได้เนี่ยก็คือหลวงปู่เนี่ยได้ชักจูงเราก็ไม่ใช่คนดีเราก็เกเรมานะฮะนะครับไม่ธรรมดานะอยู่ในวงการมาก็ประมาณ30
ครับ
ปี ต้องมาอยู่กับหลวงปู่เนี่ย ก็ได้ปลดปล่อยอะไรไปเยอะนะฮะได้ลืมอะไรไปอีกเยอะเลยที่ไม่มี
อืม นี่นะแรงศรัทธาต่อครูบาอาจารย์เนาะ
เราไม่มีการอาฆาตมีแต่อภัยแล้วก็มีแต่เมตตา
ครับ อื
นะฮะ
ม
ใครด่าเราให้เขาด่าไปเราไม่ได้ยินปู่บอก ให้เขาเป็นทุกข์ไปเราไม่ต้องไปเป็นทุกข์ถ้าเราเอามาได้ยินหรือเอามาคิดก็เป็นทุกข์ใครว่าเราดีก็ไม่ยินดีใครว่าเราร้ายก็ไม่ยินร้ายไม่ยินดียินร้ายไม่ฟังไม่เอามาคิดนะก็ข้ามมันไปเดินสายกลางมัชฌิมานิ้วกลาง นี่ทุกข์นี่สุขเราข้ามให้ได้นะครับก็คือเหมือนแบบถ้าเราข้ามได้นะพระที่จะเป็นอริยะสงฆ์ได้เป็นพระอรหันต์ได้เนี่ยข้ามกิเลสทั้งปวง ให้วางความตายและไม่เสียดายความมีก็คือสละ นะครับเป็นพระไม่มีแม้แต่ทรัพย์ก็คือหลวงปู่ เงินก็ไม่เคยจับเนี่ยท่านปฏิบัติมานี่เห็นมัน
อันนี้สุดยอดนะหายากมากๆเลยครั้บ
โอ ย
นะ
ไม่เคยจับต้องเงินเลยมันผิดศีลปู่เขาบอกผมถามว่าทำไมปู่คนองค์อื่นก็จะโอ้ยเราสายวิปัสสนาแล้วก็หลวงปู่สอนไว้ท่านปฏิบัติดี เพราะทุกวันนี้ถือว่าท่านเนี่ยเป็นพระคู่ชีวิตของพวกเราดีกว่าพวกลูกศิษย์จะรู้กัน
ครับ
ชาวลูกศิษย์ทุกอย่างในลูกศิษย์แกไม่ใช่น้อยๆนะ
ครับ
คุณดูดีกว่าวันเกิด82ปีคุณไปถ่ายร้านค้าร่วมพันล้านร้านอาหารโรงทานเนี่ย ร่วมพันล้านอ่ะผมต้องทำพระแจกทานมา 2,000 น่ะ
ครับ
ลองคิดดูสิเนี่ยคนที่มาช่วยงาน
เอาแค่คนที่มาร่วมลงทานนะกว่าพันโลงครับ นะในงานพิธีเนี่ย
เนี่ย กางเต็นท์ทิ้งต้องจ่ายเท่าไหร่เพราะว่าต้องจ่ายให้เขามาไอ้ห้ามก็ไม่ได้มาโดยไม่ได้นัดหมายไปดูป้ายไปถ่าย
นี่นะนี่คือศรัทธาในบารมีหลวงปู่จื่อ
นี่คือ ด้วยบารมีของท่าน
ที่แท้จริงเลย
ครับ
นะครับนี่ก็ต้องบอกว่านะถือว่าเป็นหลวงปู่จื่อที่ถือว่าเป็นพระอริยสงฆ์ที่ต้องบอกว่ายังมีลมหายใจอยู่นะ
คือฉายาของท่านเนี่ย พันธมุตโตผู้ละทิ้งหรือผู้พ้น พวกพ้นทุกข์แล้วอ่ะ
ครับ
พวกละทิ้งในกิเลสหรือว่าละทิ้งในทรัพย์สินเงินทองเป็นพระที่เสียสละแล้วก็ได้มาอยู่ที่วัดนี้แล้วก็ได้มีลูกศิษย์ลูกหาที่เข้ามาหาเนี่ยท่านได้แสดงธรรมแล้วก็ได้สอนให้คนเนี่ยปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตลอด
ครับ ครับ
นะครับแล้วใครที่เป็นลูกศิษย์สายเดียวกันเนี่ย จะรับรู้เองเลยไม่ต้องอธิบายเห็นหน้ากันรู้เลย
ครับ
นะฮะ
ขอเพิ่มนิดนึงครับปาครับผมเห็นแบบเหรียญและพระคู่ชีวิตเนี่ยผมมีข้อสงสัยว่าทำไมแบบเนี่ยนะจะมี เหมือนมือท่านกำอยู่แบบนี้ นะมันมีความหมาย
คือ ความหมายก็คือพระกรรมฐานที่มี สมบัติที่สูงเนี่ย
ครับ
นะเขาก็จะแสดงอะไรโดยที่ไม่อธิบายหรอกแต่ว่ามันจะมีปริศมาธรรมอยู่ในนั้นในการมือขวาทับมือซ้ายเนี่ยก็เหมือนกับเนี่ย นั่งวิปัสสนากรรมฐานเหมือนกันพุทโธเหมือนกันแต่อันนี้กำบนอันนี้กำล่างอยู่ตรงสวงอกตั้งตัวให้มั่นคงในจิตก็คือกรรมทั้งปวลอยู่ที่กรรมทั้งมวลเนี่ยอยู่ที่ใจ
ครับ
ใช่ไหมเมื่อไปอยู่ในจิตเราบริสุทธิ์จิตเราตั้งจิตตั้งอธิษฐานตั้งใจปฏิบัตินะฮะกำบนกำล่างกำบนนี่ก็คือกำมือข้างบนนี่คือปากกำบนข้างล่างคือท้อง เนี่ยเหมือนบางองค์เนี่ยถือรูปประคำเหมือนสมเด็จพุทธจารย์โตอย่างเงี้ยเป็นพระที่มีอภิญญาสูงนะสมบัติที่เนี่ยอามาท่านอธิบายเลยว่านี่คือกำบนก็คือปากกำล่างก็คือท้อง
ครับ
ถูกไหม
ครับครับ
แล้วพอคือ ขยายความให้เลยว่าการปฏิบัติอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยก็คือกรรมทั้งปวงอยู่ที่ใจ
อืม
ปริศนาไขปริศนาในการนั่งเนี่ยสมเด็จโตพุทธาโตพรหมรังสีก็เหมือนกัน
ใช่เพราะว่าผมเคยเห็นท่านี้จริงๆอ่ะคือสมเด็จพุทธจารย์โต
ใช่ถ้าเกิด
ท่านจะนั่งท่านี้
ท่านี้แต่ตอนนี้ที่ผมทำเหรียญรุ่นคู่ชีวิตแล้วเป็นอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหม
อ่า ครับ
เวลานั้นท่านนั่งขัดสมาธิเพชรแล้วก็นั่งให้ผมดูอยู่ตลอดผมก็ถ่ายรูปไว้
อืม ครับ
ก็มาคิดนึกยังไงว่าปีนี้เป็นอายุวัฒนมงคลบอกหลวงปู่ ทำเหรียญมาแจกเขาแล้วกันแจกแบบเขามาช่วยไง
ครับ
เขามาช่วยงานนะท่านเมตตานะท่านจะมีอะไรตอบแทนก็คือ
อ่า
สมัยก่อนท่านบอกมีบาทใบเดียวชาวบ้านมานิมนต์บอกว่าไปช่วยทำฝ่ายน้ำโอ้จะไปทำไงเราพระก็เงินก็ไม่มีมีบาทใบเดียว
ครับ
แต่นึกถึงบุญคุณชาวบ้านที่ใส่บาตรให้จะไปตอบแทนคุณเขายังไงปู่เขาบอกเราก็ต้องไปทำไปลงมือทำไปยืมรถเพื่อนเพื่อนมีรถมาช่วยกันทำขุดดินเองอะไรเองทำจนมีลูกศิษย์ลูกหาช่วยกันทำจนสำเร็จ
ครับ อื ม
แล้วไม่ใช่น้อยๆทั้งหมดประมาณ 600-700 ล้านนะ
โอ้โหนี่เหลือเชื่อนะ
ที่เป็นพันไร่นะพัน
บารมีของท่านจริงๆเลยนะครับ
ลำกระจวนลำเชียงทาเนี่ย
ครับ
1,200 ไร่นะเนี่ยที่อยู่ข้างวัดเห็นเนี่ยเดี๋ยวคุณไปถ่ายเลย
อืม ครับ
เพราะว่านี่คือสิ่งที่ความเมตตาและบารมีของท่านสูง
โอ้
แล้วท่านสำเร็จท่านสามารถเนี่ยดูสิ ท่านภาวนา แล้วก็ท่านอธิษฐานสำเร็จเนี่ยลองคิดดิทุกสิ่งทุกอย่างผมเชื่อ
อืม
กรรม กับบุญที่ทำ บารมีที่ท่านสร้าง
ครับ
นี่สำคัญผมถือว่าพูดได้เต็มปากเลยพระคู่ชีวิต
อืม
นะฮะพระคู่ชีวิตก็เป็นเหรียญรุ่นแรกรุ่นประวัติศาสตร์ครั้งเดียวแล้วก็ไม่สร้างอีกแล้ว
ครับ
แบบนี้ก็จะสร้างเนี่ยของหลวงปู่จื่อเท่านั้น
ครับ แล้วอย่างนี้เนี่ยจะบูชาได้ที่ไหนบ้างครับ
สำหรับที่คุณสันถามว่าถ้าใครอยากได้สักองค์หนึ่งสักเหรียญเนี่ยถือได้ร่วมบุญแล้วกัน
ครับ ครับ
ได้ร่วมอนุโมทนาได้สร้างกุศล กับศาสนาเพราะหลวงปู่บอกอยู่แล้วว่า คืนให้ส่งหมด คืนให้ศาสนาหมดเพราะทุกอย่างเนี่ย
อืม
เหรียญเนี่ยจะอยู่ที่กองบุญ
ครับ
จำนวนแบบละ 1,000 เท่านั้นนะ
โอ้น้อยมากนะ
สร้าง มีสองพิมพ์
<laughs> จะพอเหรอครับเนี่ย
มีสองพิมพ์ด้านหลังเนี่ยจะเป็นยัน
ครับ
อีกด้านหลังจะเป็นเครื่องอัฐบริขารอย่างละ 5,000 5,000 ก็แบบละ
ครับ ครับ
1,000 เพราะฉะนั้นองค์ละทำบุญเนี่ยนะ ปัจจัย300 บาทตอบแทนพระหนึ่งองค์ แล้วเงินถวายทั้งหมดเข้าห้องกองบุญเลย
อืม ครับ
นะครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เสกเสร็จก็สามารถร่วมบุญได้ นะแล้ววันที่15ทางวัดเขาก็เปิดให้จองให้ทำบุญเลยที่กองบุญทำได้เลย
อืม ครับ
เงินทุกบาททุกสตางค์ไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆ
ครับ
นี่ก็อีกประมาณถ้าหมดนะ
ครับ
ก็ได้3 ล้าน
ครับ
ไม่มีค่าใช้จ่ายเราจ่ายให้โรงงานอะไรค่าทำค่าปั๊มค่ากอง
ครับ ครับ อืม
เราถวายท่านหมดนี่คือสิ่งที่เราทำเรา อิ่มเอิบใจอิ่มเอิบสิ่งที่เราได้ทำถวายให้ดีกว่า
ครับ
นะครับแล้วทำครั้งนี้ก็โดยดำริของท่าน ว่าท่านชอบด้วยเหรียญรูปทรงนี้ไม่คิดว่าเราจะทำ
อืม ครับ ครับ
ก็เลยทำแล้วก็ถวายแล้วท่านก็รู้สึกพอใจเรา
ครับ
ก็มีความปลื้มใจแล้วท่านหลวงปู่ดีใจยินดีกับเหรียญรุ่นคู่ชีวิตเนี่ย
ครับ ครับ
นะทุกอย่างนะแล้ว พรุ่งนี้เราเสกเสร็จก็จะถวายเงินอีก1
ครับ
ล้านบาท
โอ้สาธุครับ
แล้วก็จะมีปัจจัยจากพระอาจารย์พระวชิยญาณหรือพ่อโชติเนี่ยก็ถวายปัจจัยมาร่วมด้วยพรุ่งนี้ก็หลังจากเสร็จพิธีก็จะถวายหลวงปู่ก็ขอ อนุโมทนาบุญแล้วสุดท้ายนี้ก็ขอฝากเหรียญรุ่นคู่ชีวิตไว้กับ
ครับ
แฟนเพจและ FC และคุณสันนาคา
ครับ
นะครับช่วยประชาสัมพันธ์
ครับ
ก็ถือว่าเป็นกุศลผลบุญของท่านสร้างท่านได้ท่านทำท่านได้นะครับแล้วก็สำหรับท่านที่ดู รายการของคุณสันแล้วถ้าศรัทธาแล้วก็หาเช่าได้ตามลูกเพจที่จะมีไลฟ์สดคุณสันก็จะมีไลฟ์ช่วยอีกส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นก็รอติดตาม
ครับ ครับ ครับก็ถือว่าเป็นสะพานบุญครับให้กับนะศิษยานุศิษย์หลวงปู่ทุกท่าน
สะพานบุญ อันนี้ได้บุญชัดเจนนะครับเพราะสายเราสายบุญ
ครับ
100%
นะครับก็สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องนะฝากผลงานพระคู่ชีวิตนะถือว่าเป็นเหรียญที่ระลึก ในวาระอายุวัฒนมงคลครบ 82 ปีหลวงปู่จื่อนะพันธมุตโตนะครับก็อยากให้ศิษยานุศิษย์ที่ศรัทธาในหลวงปู่จื่อได้มีไว้ใช้ติดตัวถือเป็นพระคู่ชีวิตท่านนะครับนะก็ต้องฝากด้วยครับนะฮะวันนี้ก็ต้องกลับนะฮะ ขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครับกับปาฏิหาริย์แรงครูสวัสดีครับ